ผมอ่านของ <coughs> ใครคนหนึ่งวะเขาเป็นพี่คนหนึ่งที่ค่อนข้างดังเลยอะเขาชื่อแบบพี่นิติพลมั้งผมจำชื่อแกไม่ได้แต่ว่าเขาค่อนข้างแบบเป็นคนที่มี follow เยอะคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกเป็นคนทำอะไรเกี่ยวกับแบบระบบการศึกษาไอ้การเศรษฐกิจหรืออะไรสักอย่างแต่มีคนติดตามแกเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของการพูดถึงเกม
เออ เออ
NFT ซึ่งแบบแกมาก่อนกาลสัสๆเลย
เออ
แกแบบอธิบายไอ้คนนี้เป็นคนที่แบบถูกแชร์เยอะที่สุดในหน้าเฟซผมเลยคือแบบว่าเห็นหน้าแกบ่อยมากจำชื่อแกไม่ได้ว่าชื่ออะไรอะแต่ผมจำได้ว่าแกชอบมาแบบมาก่อนกาลประมาณ
อื ม
2-3 เดือนอะฟีลประมาณมาบอกก่อนว่าเออเนี่ยเดี๋ยวคริปโตไมน์แม่งจะระเบิดนะด้วยสาเหตุนี้แล้วโอ้โหยาวอย่างเงี้ยแล้วผมอ่านอะเออ
อืม อ่า
FUD FOMO Dior เหี้ยอะไรวะ
<laughs> มันจะมีอยู่สามคำนี่แหละเฮ้ยมึงอย่าฝัดดิเฮ้ยดียอนนะครับดียอเฮ้ยนี่ FOMO แล้ว
เหี้ย ผมเหวอเลยผมแบบไม่เข้าใจเหี้ยผมงงแล้วผมก็เสือกขี้เกียจแบบคือทุกครั้งที่เวลาจะเห็นหน้าแกมันจะเป็นตอนผมจะนอนเว้ยคือแบบผมแบบปัดมือปัด
FOMO แล้ว
Facebook อะว่าแบบว่าเออมีอะไรที่แบบกูไม่ได้กูลืมงานอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะพรุ่งนี้กูต้องโพสอะไรสักอย่างวะเดี๋ยวกูว่ากูต้องขายสักอย่างวะผมก็จะหยิบมือถือขึ้นมาอ่านเออเออไม่รู้อะพี่นูเนยผมไม่แน่ใจเลยอะใช่ป่ะพี่ที่แบบแกขอบตาดำๆเออใช่ไหมน่าจะใช่แหละถ้าคนรู้จักกันขนาดเนี้ย
หนูเนยอ่ะเขาบอกหนูเนย หนูเนยสิทธิพลอ่ะ
ที่แกขอบตาดำๆแล้วแกก็อยู่กับภรรยาของแกตอนนี้ที่ล่าสุดแกไปล่องแก่งมั้งหรืออะไรสักอย่างอะ <chuckles>
เอ่ อ
ที่แบบว่าช่วงที่แกแบบโพสต์มาแล้วเร็วๆนี้ว่าแบบว่าช่วงนี้ติดเมียมากอะ <laughs> อะไรสักอย่างอะแก
<laughs>
แกแบบเป๊ะมากในการอธิบายสักอย่างแล้วมันยาวมากแล้วแบบ FUD FOMO ไอ้เหี้ยอะไรคือแล้วแบบมันมือถือมันก็เขียนจะปัดออกไงถ้าเป็นในคอมมันจะ
อืม
alternate tab แล้วแบบเหี้ยอะไรคือ FUD วะเหี้ยอะไรคือ FOMO วะ <laughs> FUD FOMO What the fuck แม่งเหมือนแบบ
<laughs>
spell เหี้ย FUD FOMO <chuckles>
อ่ะสำหรับใครที่แบบเพิ่งเคยได้ยินคำคำนี้ก็อธิบายหน่อยแล้วกัน คือ
อืม
คำว่า DYOR เนี่ยย่อมาจาก do your own research ใช่ไหม do ก็คือตัว D your ก็คือตัว
อืม
Y own ก็คือตัว O แล้วก็ research ก็คือตัว R ก็คือเหมือนว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ย คือเวลาคุณจะลงทุนอะไรเนี่ย คุณต้องไปหาความรู้ด้วยตัวเองนะ ไม่ใช่ว่ามาฟังคนอื่นแล้วเชื่อเขาแล้วไปซื้อตาม
อืม
แต่ผมว่านะ
อืม
<laughs> คนที่เล่น คนที่ใช้คำนี้ <laughs> ไม่ถึง 1%หรอกที่บอกว่าไปหาความรู้มาจริงๆอ่ะ เอาแค่คนที่รู้ว่า DYOR ย่อมาจากอะไรเนี่ย ยังไม่เยอะเลยผมว่า อันนี้คือส่วนหนึ่ง ส่วน FOMO เนี่ย ย่อมาจาก fear of missing out FOMO คือ
<laughs> โอ้ โห Fear of missing out ไอ้เชี่ย
คือเวลาเราไปเห็นกราฟราคาที่อยู่ๆมันพุ่งขึ้นไปอ่ะ
โอ้โฮ
เพราะว่าทุกคนอ่ะไฮทุกคนอ่ะคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวเหรียญมันต้องขึ้นแน่ๆ แล้วทุกคนกลัว กลัวว่าถ้าไม่ถือเหรียญเนี้ย เดี๋ยวจะไม่ได้กำไรเนี่ยหรอไหมสมมติเหรียญเนี้ย
อา
วันนี้บาทหนึ่งพรุ่งนี้คิดว่าขึ้นไป5บาทแน่ ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขายรวยแน่นอน ต้องรีบซื้อต้องรีบซื้อ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กำไรเนี่ยคือ
เดี๋ยวจะพลาด
FOMO หรือว่า fear of missing out
โอ้เหี้ยกูก็คิดมาตั้งนาน Fuck our mother only เหี้ยอะไรวะ
<laughs> ไม่ใช่
อะไรมันจะ
เออ เนี่ยแหละแล้วสุดท้ายเนี่ยความกลัวเนี่ยมันจะทำให้เราติดดอยจริงๆเพราะว่าไอ้ราคาตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่ราคาที่สะท้อนต่อมูลค่าของธุรกิจตัวนั้นจริงๆแต่มันเป็น
อืม อืม อืม
ราคาที่สะท้อนความกลัวของคน นึกออกใช่ไหมส่วนอันสุดท้ายคือ
อืม
FUD ไอ้ FUD เนี่ยพี่จำไม่ได้แล้วว่ามันย่อมาจากอะไรแต่พี่รู้ความหมายความหมายก็คือการที่ไปพูดให้คนอื่นกลัว พูดให้คนอื่นรู้สึกว่าแบบหรือพูด
อ๋อ
discredit อย่างเช่นสมมุติว่า อย่างหนูเนยเนี่ยที่เขาบอกว่า FUD เนี่ยก็คือหนูเนยเขาออกพี่หนูเนยเขาออกมาบอกว่าคริปโตไมน์เนี่ยแตกแน่ในอีก2เดือนใช่ไหมแล้วคนก็บอก
อืม
FUD ก็คือคนบอกว่าเฮ้ยมึงไป
อือฮึ
discredit คริปโตไมน์เหรอ
เขาให้แบบว่าแบบคนกลัวอะไรงี้อา
แบบพูดอย่างนี้แบบเอ้ยไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยแต่พี่จำไม่ได้ว่าไอ้
อืม
FUD เนี่ยย่อมาจากอะไร Fear Uncertainty กับ Doubt อ๋อขอบคุณครับผมประมาณนั้น
Oh my shit
ซึ่งคืออันนี้มันก็เป็นศัพท์ในการลงทุนแหละศัพท์ในตลาดหุ้นอะไรพวกนี้แหละมันมีมานานแล้วแต่ว่า
อา อืม
คนก็ อาจจะเอาศัพท์พวกนี้มาใช้ในตรงเนี้ยส่วนหนึ่งอย่างที่พี่บอกอาจจะทำให้แบบดูว่าตัวเองแบบเฮ้ยกูมีความรู้นะ
อืม
กูมีความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนั้นหรอมั้ง
ฟังแล้วมันดูเป็นแบบ technical analysis แบบการวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยพี่อ่านแล้วมันแต่ผมอ่านแล้วมันก็รู้สึกเป็นอย่างงั้นจริงนะอ่านแล้วรู้สึกว่ามันวิเคราะห์มาอย่างถี่ถ้วนในการใช้คำศัพท์ที่กูไม่เข้าใจเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม อืม
<chuckles>
<laughs> อืม ประมาณนี้นะFUD ไม่ใช่การ flood หรือสแปมครับอันนั้นมันจะคนละความหมายกัน
อืม อาแล้วเป็น flood
แล้วก็เรื่องของ ROI อีกจริงๆ ROI อ่ะมันคือเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าคนใช้ผิด
ร่อย
คือคนไปใช้เป็นว่า ROI 30 วัน จริงๆอ่ะ ROI มันหน่วยมันเป็นเปอร์เซ็นต์มันคือ
อืม
return of investment ใช่ไหมมันเป็นเหมือน rate อะว่าถ้าเราลงทุน1ล้านเงี้ย ROI 10% คือภายใน1ปีเราจะได้ 10% ของ1ล้านก็คือ 100,000
อืม
แต่ว่าไอ้ที่คนบอกว่าคืนทุน30วันอ่ะอันนั้นจริงๆมันคือ payback period ก็คือเหมือนว่าถ้าเราลงทุน1ล้านอ่ะ30วันเราได้เงินคืน1ล้านคือครบและเงินลงทุนที่เราลงไปแต่ว่าคนไปใช้ผิดนะ <coughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะ เหมือนศัพท์ทางเทคนิคที่แบบคุณรู้ไว้ก็เอาไว้คุยกับคนที่มีความรู้แล้วมันก็จะเข้าใจกันได้ง่าย